สวัสดีครับ วันนี้มา จังหวัดชัยภูมินะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่ลูกค้า request มานะครับว่าอยากให้อ่า
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
มาส่งรถ ด้วยตัวเองได้ไหมนะครับ ก็อยากจะได้เจอกันนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าตอนนี้บ้านน้องอยู่ที่ไหนนะครับ วันนี้มีรถหนึ่งคันที่เรานำมาส่งนะครับ ก็คือ คันนี้ เป็น Honda CBR หนึ่งพัน RR นะครับ ปี สองพันแปด HRC นะครับ ที่เคยรีวิวไปว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่สภาพดีมากมากต้องบอกมากมากเลยนะฮะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าคือตั้งแต่ผมโพสต์ลงไปว่ามีรถคันนี้เข้าเนี่ยไม่ได้คาดหวังว่าจะขายได้เร็วหรือช้าแต่อย่างใดนะครับ แต่ซื้อเพราะสภาพจริงๆคันนี้ซื้อเพราะสภาพเลย แล้วก็ มีคนติดต่อมาแต่พอดีน้องคนนี้เป็นคิวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ น้องก็ทักมาโดยที่ก็ไม่คิดว่าจะมีรถเหมือนกัน คือทักมาเฉยๆว่าไม่รู้ว่าเราจะมีไหมนะฮะ แต่เราพอตอบว่ามีปุ๊บเนี่ยเขาตกใจมาก พอเขาตกใจมากแล้วเราก็เลยคุยกันต่อยาวมาจนจัดไฟแนนซ์จนดาวดาวเท่าไหร่ก็ดาวนะครับ ไฟแนนซ์เรียกดาวเป็นแสนก็ดาวนะครับ เพราะว่าอยากได้รถมากนะครับ ก็ ไม่ได้อยากมาไม่อยากได้ไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ได้อยากเอาไว้เพื่อใช้งานนะครับ แต่แค่อยากได้ไว้ครอบครองเพื่อเก็บ เก็บและรักษาอย่างดีนะครับผม แล้วก็ก็เลยมี มีลูกค้าติดต่อเข้ามาหลายเจ้าเหมือนกันนะครับ ที่ อยากได้รถคันนี้นะครับ แต่ให้น้องคนนี้เป็นคิวแรกนะครับ แล้วก็โอเคไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยวันนี้ก็นำจัดส่งนะฮะ แล้วก็ลูกค้าท่านอื่นก็ก็ติดต่อเข้ามาทักถามตลอดนะครับว่าแบบหลุดจองไหมจัดไฟแนนซ์ผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ เราเข้าใจเข้าใจ feel นะ เพราะทุกคนที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยไม่ได้ติดต่อมาเพื่อว่าอยากไว้ได้เอาไว้ใช้งานหรืออะไรเนี่ยเพราะติดต่อเข้ามาทั้งสามและสี่คนเนี่ยที่ติดต่อเข้ามาคืออยากจะซื้อไปเก็บจริงๆนะผมก็เออโอเค ก็เข้าใจ feel นะว่าคนที่อยากได้โดยที่ไม่ได้อยากซื้อไปใช้งานนะครับ คือทุกคนซื้อสดหมดเลยที่ติดต่อมาคิวที่สอง สาม สี่ซื้อสดหมดเลย แล้วก็อยากได้รถเลย แต่ก็คือติดจองคิวแรกแล้วก็ให้เกียรติกับคิวแรกนะครับ แล้วก็คิวแรกก็จัดไฟแนนซ์ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ วันนี้ก็เลยพามาส่งน้องเขานะครับ ก็ตอนนี้ถืออยู่ที่ชัยภูมิแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไม่รู้ว่าบ้านน้องเขาอยู่ตรงไหนนะใกล้ถึงแล้วนะฮะก็ขอถ่ายไว้หนึ่งคลิปแล้วกันสำหรับการส่งมอบรถคันนี้นะครับ เพราะว่าผมเองส่วนตัวผมก็ชอบคันนี้มากนะครับ แล้วก็วันนี้น้องก็เลยบอกว่าขออยู่กับผมแล้วกัน แต่ว่าผมก็จะรักษาอย่างที่ผมตั้งใจไว้นะครับ น้องเขาจะขอขอรักษาแทนนะครับ ก็วันนี้พามาส่งครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวโทรหาก่อนดีกว่า อ่าสวัสดีครับ อันนี้ตอนนี้เราถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตอ่ามีระยะห่างนิดนึงนะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยน้องชื่อน้องชาญใช่ไหมครับ กับพี่ชายนะครับเนี่ยดูโอขาซิ่งนะครับ ก็วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้พบกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะส่งมอบรถ ซี บี อาร์ พัน HRC คันนี้ให้กับน้องชาญเพื่อดูแลต่อหลังจากนี้ต่อไปนะฮะแล้วก็เดี๋ยวต้องขออนุญาตชาญนิดนึงว่ามันจะมีพี่บางคนที่เขา เขาอ่าขออนุญาตขอไลน์หรือขอ Facebook ชาญหลังจากนี้เพราะว่าพี่คนนี้เขาอยากได้รถคันนี้มาก อ่าเขาอยู่ดอนเขาติดต่อมาเมื่อวานว่าเขาขออนุญาตติดตามน้องชาญต่อไปถ้าวันหนึ่งเผื่อน้องชาญมีโอกาสที่อยากจะขายหรือส่งต่อเขาจะขอรับไปดูแลต่อเพราะเขาจะซื้อไปเก็บสะสมนะครับคันนี้นะฮะโอเค ก็เดี๋ยวไปดูสภาพรถกันนะครับ เนี่ย อ่าเดี๋ยวเราให้พี่โก้เอาลงให้หน่อยคันนี้ นี่คือสภาพรถอ่าสิบแปดเอ่อสิบสามปีขออภัย นี่นะฮะ สีเดิมแท้ทั้งคันนะครับ ปลดล็อกหน้ายัง ล้อหน้าด้วย ไม่ต้องออกหมด ได้ไหม โอเค
ไฟเลี้ยวนี่ยังไม่ได้ต่อใช่ไหมครับ
ไม่ได้ต่อครับ เพราะว่าสายไฟเข้ามาแบบนั้นผมก็เลยไม่ไม่ยุ่งกับสายไฟเลย แต่มันเป็น Undertail สั้นมาใช่ไหมครับ แต่ผมก็เลยใส่ของแท้ไว้ให้ดีกว่า เผื่อติดทะเบียนจะได้ไม่ต้องมานั่งดัดแปลง
ครับ
นี่นะครับ อ่า สภาพรถจริง
เข้า ไม่เป็นไรให้เขาอยู่
เข็มไปจอดตรงไหน ตรงหลังบ้านนู้นล่มๆไหม อ่าชานดูรถก่อน เป็นยังไงบ้าง
สวยมากครับผม
<laughs> สวยนะ สวยมาก สวยจริงที่ยังแบบรู้สึกว่าแบบมันสวยมากมัน คือมันไม่น่าเชื่อที่มันจะมีอยู่อยู่จริงนะสภาพนี้นะ
ครับ
เออ ใช่ ถูกใจไหม <laughs> นี่นะสำหรับลูกค้าก็เห็นรถจริงครั้งแรกนะครับ หลังจากที่คุยมาเป็นเดือนนะ
ครับ
เป็นเดือนได้นะเออจัดการเอกสารเสร็จอะไรเสร็จนะฮะแล้วก็แล้วก็ยื่นไฟแนนซ์เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ แล้วก็อ่าวันนี้ก็คือน้องได้เห็นรถจริงครั้งแรกนะครับ เพื่อจะไปดูแลต่อนะครับคันนี้อ่าถือว่าเป็น ซี บี อาร์ พัน อาร์ อีกหนึ่งคันที่ ที่ผมผมได้ว่าเป็นรถปีลึกที่สภาพผมให้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับรถมือสองหนึ่งคันที่ปีเก่าขนาดนี้นะครับ แต่แต่อันนี้ เหตุผลในการซื้อเนี่ยมันไม่ได้ซื้อกันเพราะว่าอ่ารถราคาถูก เพราะนี่ก็ไม่ได้ขายถูกนะครับ คันนี้ถ้าเทียบเท่ากันกับทั่วๆไปก็ถือว่าแพงกว่าทุกๆคัน แต่มันไม่มีตัวเปรียบเทียบในตลาดอยู่แล้ว เพราะว่าแต่ละคันก็คือมันไม่ใช่สภาพนี้นะครับอ่า ก็ถือว่าโอเคนะครับกับสภาพรถแล้วก็ลูกค้าก็พอใจนะฮะเดี๋ยวยังไงก็ให้น้องดูรถและแล้ว จัดการเรื่องเอกสารกันต่อนะครับ วันนี้ก็ลาไปหนึ่งคลิปนะครับสำหรับการส่งรถ ซี บี อาร์ พัน อาร์ อาร์ ปี สองพันแปด HRC ตัวนี้นะครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปจัดการเรื่องเอกสารกันต่อนะครับ โอเคครับ